ฝนตกก็นึ่งข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวคนอยู่ที่นี่จะกินหิวข้าวอีก ว่าจะไม่นึ่งก็นึ่งอีกแล
โอ้โห้แสดงว่าลมแรง
ว
อยู่
อืม อยู่ก้อนเมฆลอยด้วยนะ
มันพัดแรงนะเนี่ยมันลอยมันจะข้ามไปวะเนี่ย
ใช่ ไปดูก่อนนะ
ลมพัดที่ไปหมดแล้วไม่ตกแล้ว
นอนเพิ่งตื่น พอดีอากาศไม่ร้อน
ขยันนะเรานี่เป็นเด็กที่ขยันจริงๆเนี่ย
ขยันมาก
ขอนั่งไปดู
เพราะว่าอายุมันยังน้อยมันต้องกำลังกินกำลังนอน
เป็นเด็กเป็นเล็กสบายกำลังกินกำลังนอน
เออ กินกำลังนอนเลยต้องนอน
อย่าทำงานหักโหมเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะ
ต้องนอนกลางวันเลย
ช่วยพี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาทำ มันจะดูดีนะ
พูดเหมือนดูดี
แต่ไม่รู้ว่าด่าทางอ้อมหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ ก็หมายถึงว่าให้ไปพักผ่อนนั่นแหละ <laughs> เนาะพี่บัวเนาะ
วัย กำลังพักผ่อน
วัยนี้เขาให้พักผ่อนกันหมดแล้ว
จะไปฝืนมันยายไม่ได้
โจ้แม่มือละบอ
ยัง
รู้สึกว่าเขาจะพัดก้อนเมฆไปฝั่งนู้นแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มโล่งแล้วฝั่งนี้
เห็นยายนี่เข็นรถมาไม่ใช่เหรอมึง
สาธุพัดไปทางฝั่งนู้น
เขียนอะไรมา
รถ รถดำ
ต้นนั้นเหนือว่าเขาจะ เปลี่ยนให้ไม่ใช่เหรอ
เขาจะเอาโม่ เขาเอาโม่ปูน
มือเด้
ก็ลุงบอกว่า
เออเลิกไปแล้วอ้อบานนี้
รถเข็นน่ะมันไม่จำเป็นเพราะว่า
เอาจะไปอยู่ในห้อง
รถโม่ปูนเราต้องใช้งานมัน
เดินทางที่วันนี้
ก็ไปไว้ลูกแม่น้องไม่ได้ก็เลย
นาน ไอ้รถโม่ปูนนะ
แต่ทำแล้ว
โอ้โห
แต่เรา
ถ้ามีโม่
แค่เรามีปุ๊ใช่ปะ
ดัดเองว่ามันเป็นเซลุงเซเมก็ไป
แค่เรามีปุ๊เราก็สามารถหิ้วได้แต่โม่ปูนมันเหนื่อยเพราะเราต้องวนใช่ไหมพี่รู้วะ
เบ้ เบ้สั่งก็บอกไปเท
ดีมาก
แค่ให้
เด้
เลยมีโม่ปูนอ่ะ
เหตุผลนะ
แล้วพาผ้าใบไม่แล้ว
หมุนหมุนหมุนโอ้โหตักใส่ตักใส่
พาใบ
ผ้าใบที่พอผ้าไปซื้อแล้วสั่ง
หนึ่งโม่ เอาปูนลงไปหนึ่งกระสอบใช่ไหม
เด้
เสียบปลั๊กใส่ปูนลงไปใส่หินใส่ทรายลงไปแล้วก็เสียบปลั๊กหมุนเลยโม่อยู่นั่นแหละ
รองเท้าผ้าใบที่พอผ้าไปซื้อแล้ว ก็บูทนั่น ก็เสื้อนั่น
เราก็เหนื่อยแค่ยก
เจ้า
ไอ้
หมา
หินกับทรายใส่ใช่ปะ เนี่ยโครงการอีกยาวไกลเลยถ้าได้โม่ปูนอ่ะ
จัก เต้าไม่
อย่างทำห้องน้ำเนี่ยสบายเลย
เสร็จเรียบร้อยแล
คน ยาวไกลอยู่แล้ว
้วนะ
ว่า
ตอนนี้ก็ใส่หวดหนึ่ง ใส่หวดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้แบบนี้ค่ะกาแฟ
นึ่งข้าวเหมือนเดิม ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อค่ำแล้วค่ำแล้วเนาะ มาอยู่ที่นี่เนาะแผนกนึ่งข้าวนะคะ เหมือนเดิมเนาะทำกับข้าวนะคะ หน่อไม้ต้มเต
เขาทำเนาะไม่ใช่ที่
็ม 3หม้อนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็
เขาไม่ได้คนเนาะที่วัดเนาะ
ต้มต้มต้มเสร็จแล้วเนาะ นึ่งข้าวต่อนะคะเนาะของตอนนี้ ฝนก็ตกดีดี วันนี้ก็ตกแล้วตกอีก
สว่างไปสว่าง
ฟ้าที่เมฆไปลงทางด้านทิศตะวันตกหมดแล้วนะ
ตกแล้วตกอีกนะคะ ตกดีตกดีเนาะ
ไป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 
มาเด้อมาเด้อหน่อไม้ก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะต้ม
ถ้าพวกหนูพูดภูไทยกันหมดนี่คงงงกันไก่ตาแตกกันเนาะพี่
นึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็จะ
รู้เรื่องบ้างไหม
ใครหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเนาะไม่ใช่ว่า
ไปเจอยายอะไรตายไปหน้าบ้าน
จะมาหากินแล้วไม่มีเนาะเราก็ต้องได้นึ่งต่อไปนะคะเนาะ
ไม่รู้เรื่องเลยมันยายอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้ให้มันเงียบเนาะ
ไม่ใช่อยู่โน่นนะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะประมาณนี้เนาะ
บอกอ่ะ ยายอะไร
ยายเบไม่ยายเบยังไม่เสีย
นึ่งข้าวค่ะนึ่งข้าวค่ะ
คนที่ตายอยู่หน้าบ้านผมอยู่อ่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนึ่งข้าวต่อค่ะนึ่งข้าว
ยาก
ไม่ยาก
ต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็รอนะคะ กลัวฝนเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
นึ่งข้าวเสร็จก็จะตำน้ำพริกนะคะ กินหน่อไม้ต้มเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แกแต่ละคำ คือแกพูดไม่ชัด
แล้วพวกมาต่อยฟังพูดรู้เรื่องไหม
สวัสดีค่ะ